สีอันไหนออร่าทำให้เรามั่นใจ ขั้นตอนที่หนึ่งเรามาหาโทนสีผิวก่อน โอ้ชัดเจน ชัดเจนอุ่น ไม่ใช่โทนเย็น คิดว่าฝั่งไหนคะ อันข้างไหน ข้างไหน bright กว่า
นี่
autumn autumn นะ เออนะคะ แต่นี้ก็สว่างพอได้ เหลืองอุ่นพอได้หัวฝั่งเนี้ยได้
อันนี้สว่าง
เออ
แต่อันนี้ดูมีความแบบ กรีนกับผิวดูแบบ
สองเราหาฤดูก่อนนะคะ ฤดูของเราเป็นโทนอุ่น และเป็น autumn ดูเข้มกว่า
ใช่แต่แต่ที่บ้านมีแบบนี้
เออ ก็ถ้าสีมันยังไม่ใช่แต่พี่เอาเอาไว้แบบเป็นเสื้อข้างใน เอาไว้เป็นลายเสื้อที่แบบไม่ใช่เป็นสีขอโทษให้เป็นสีหลัก เช่น อาจจะเป็นใบไม้แต่แบบสีดอกไม้อันอื่นเด่นกว่า สีพื้นอันอื่นเด่นกว่า แต่มีความใบไม้ที่มันเป็นแบบแซมๆไม่ได้เป็นแบบสีพื้นทั้งหมดเนาะโอ้โห อันนี้ชัดเจนมากนะคะนี้เนาะ
อย่างนี้
เขียวนี้เขียวนี้
ไม่
เป็นแบบฟ้าเขียวแต่แบบไม่ต้องมืดมาก สปริงค่ะทุกคนเย็น
อันนี้สว่าง
โอ้โห ชัดมากๆ ว่าไม่ใช่เย็นแน่นอน
อืม
เย็นนี่ฝั่งนี้ไม่ได้เลย ใช่ไหมอุ่นเริ่มชัดละเพราะอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฤดูย่อย ฝั่งนี้เริ่มชัดละ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ
อ๋ออันนี้มันเข้ากัน
โหวตโหวตหน่อยซ้ายหรือขวาทำให้ผิวเขาดูแบบสว่างออร่ากว่ากัน เจนะว่าเป็น Deep Autumn เลยเดี๋ยวครูจะให้ชื่อสีไปนะคะ ว่าชื่อสีไหนนะคะ ลองดูสิว่าตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีรอยนิดนึงอยู่ทางขวาเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเรา
ใส่เสื้อมามันน่าจะแยกเสื้อกับคน
เออ คือเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ พี่มีความก้ำกึ่งระหว่าง autumn กับสปริงคราวนี้สปริงอ่ะ ถ้าสีสดๆอ่ะ ที่เราเทียบกันตอนแรกอ่ะ อ่า อันนี้มันดูโอเคกว่า light spring กับ deep autumn เดี๋ยวเราลองไม่ลำเอียงนะ เดี๋ยวเราจะลองสลับดูรอยตรงนี้นะ ถ้าเราสลับสีนะ รอยจางกว่าไหม
จางกว่า
ตัวตัวตัวลองหงายหน้าสิ
ไหนอ่ะ
ให้เงา โอ้โห
เห็นชัดเจนเลย
พามพาม
อันนี้มีความ นวล
bright นวล อันนี้ดูร่องน้ำหมากร่องแก้ม
อันนี้เห็นชัด
ใช่ไหม
ใช่
ชัดกว่า
ชัดกว่า
อันนี้แบบนี่แหละหาสี
นวลนวล
ให้หน้าละมุน autumn ตอนแรกมีแบบสับสนสับสนหรือจะเป็น spring spring แบบสีมันสดมันได้ แต่พอดูฤดูสีย่อยขั้นตอนที่สามปรากฏว่าเป็น deep autumn ตาน่ะมันได้สำหรับเรา ตา smoky eye น้ำตาลได้ ส่วนถ้าปากก็เป็นส้มอิฐแบบนี้ อ่า หรือชมพูอมม่วงๆอ่า เดี๋ยวครูชัตตี้อ่ะจะให้เขาทำกับ เอ ไอ เลยนะ เป็นเหมือนกับเรียงลำดับให้ด้วยว่าระหว่างตาอันดับหนึ่งอ่า สีนี้ดีสุด ถ้าไม่ชอบสีนี้ไปอันดับสอง ถ้าไม่ชอบสีนี้ไปอันดับสาม สีปาก ของครูฉัตรตี้ก็จะได้แบบปากน้ำตาลปากม่วงอันดับหนึ่งครูก็ทายาทโซนะคะ อันดับสองอันดับสามอันดับสี่มีชื่อสีให้หมดเลย ไม่พอยินไปเอาสีแก้มของชาวบ้านมา
อ๋อมัน
มืดกว่าไหม
ชมพูออกเหมือนกุหลาบเหรอ
มันมันชมพูแบบบานเย็นไงหันสีปาก สีปากส้มอิฐโอนน้ำตาลที่ครูบอกเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าถ้าปากตัวเองเป็นชมพูนะ หน้าก็จะแบบ มันไม่ใช่โทนสีตัวเองไงมั่นใจมากขึ้นไหมเวลาเจอสีที่ทำให้หน้าเราออร่า
อืม ใช่มั่นใจ เพราะว่าหนูเคยทาชมพูครั้งหนึ่งรู้สึกว่าพอออกพอถ่ายรูปมารู้สึกว่ามันไม่เข้ามันไม่ใช่ตัวเองมันดูแปลก
อืม เออแต่เราตอบไม่ได้เนอะเรารู้ว่ามันแปลกนะบางทีอ่ะบางทีแบบเราสังเกตตัวเองเราจะรู้สึกถึงความแบบมันไม่ใช่แต่เราตอบไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะนี่แหละค่ะเรื่องสีว่าออร่าเข้ากับเราไหมนะคะก็ใครที่อยากลงนะคะครูรับสองที่สุดท้ายนะวันที่เจ็ดเขาทักมาว่าเวิร์กช็อปกันหนึ่งวันเราจะได้เจอสีที่ใช่สีที่ทำให้เรามั่นใจ